สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้มารีวิว MU 4902 ครับผม เป็นคูโบต้าขนาด 49 แรงม้าเป็นรุ่น MU นะครับผม ระบบเกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ครับผม รถทะเบียนปี 63 นะครับ สภาพพร้อมใช้ครับผม ตัวรถสีสันเดิมๆยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ ยางหลังก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับผม อันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ ช่วงล่างครับผมอาจจะมีคราบหน่อยครับผม หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผาน 6 นะครับผม เบาะไม่ขาดนะครับ ชั่วโมงอยู่ 1,200 ชั่วโมงครับผม 1,200 ชั่วโมง สภาพพร้อมใช้นะครับผม ราคา 455,000 บาทครับผม 455,000 บาท ส่งให้ฟรี 300 กิโลครับผม ส่งฟรี 300 กิโล ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิม 081 600 4753 081 600 4753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป ไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับผม สวัสดีครับ